สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีทำแป้งขนมไข่นกกระทา จากมันแครอทหรือมันส้ม สูตรนี้สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้จริงค่ะ ส่วนวิธีทำก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ในขั้นตอนนี้ก็ให้นำมันแครอทหรือมันส้ม ไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้นำมันมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เวลานำไปนึ่ง มันของเราจะได้สุกและเปื่อยง่ายค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ตั้งน้ำรอเลยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำมันไปนึ่งกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนน้ำเดือดดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะนำมันแครอทของเราลงไปนึ่งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไฟแรง แล้วก็นึ่งมันไป 40 นาที ส่วนระยะเวลาในการนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นมันด้วยนะ ถ้าใครที่หั่นชิ้นใหญ่กว่านี้ ก็สามารถนึ่งนานกว่านี้ได้เลยค่ะ ในช่วงที่รอให้มันสุกเราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมแป้งกันเลย ตอนนี้เราก็ได้นึ่งมันครบ 40 นาทีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมันออกมาบด ในการบดมันเราก็จะใช้ส้อมนะ หรือใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีการบดมันให้เราบดตอนที่มันยังร้อนอยู่นะคะ มันจะได้บดง่าย ตอนนี้เราก็ได้บดจนมันละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป ตามด้วยเกลือ ผงฟู เสร็จแล้วก็ให้เราคนผสมเพื่อให้น้ำตาลละลายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนน้ำตาลละลายนี้แล้วนะ จากนั้นก็ให้ใส่หัวกะทิลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยแป้งมันค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบทุกอย่างแล้ว จากนั้นก็ให้นวดแป้งให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอนวดแป้งมาได้สักพักแป้งของเราก็เนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ในระหว่างที่เรานวดแป้ง ถ้าแป้งแห้งเกินไปก็สามารถทยอยเติมน้ำได้ ถ้าแป้งมีลักษณะที่แฉะเกินไป ก็สามารถเติมแป้งได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็นวดแป้งมาจนได้ที่ดีแล้วค่ะ ลักษณะแป้งที่ใช้ได้ก็จะไม่ติดภาชนะ เวลาหยิบขึ้นมาปั้นก็จะปั้นง่ายค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปั้นแป้งให้ดูกันเลยค่ะ ส่วนในการปั้นแป้งเราก็จะใช้ช้อนในการกะปริมาณค่ะ หรือใครไม่มีช้อนแบบนี้ก็สามารถกะเอาได้เลยนะ พอใช้ช้อนตักขึ้นมาเสร็จแล้วก็ให้เรานำมาคลึงค่ะ ให้เป็นลักษณะวงกลม ในขั้นตอนนี้จะต้องปั้นแป้งให้เป็นลักษณะที่กลม และก็ให้ผิวเนียน อย่าให้ผิวแป้งแตกนะ เพราะว่าเวลาเรานำไปทอด ขนมจะไม่สวยค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลักษณะแป้งก็จะได้ขนาดที่เท่ากันประมาณนี้เลย
ในขั้นตอนนี้ก็สามารถนำไปทอดได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำแป้งขนมไข่นกกระทาด้วยมันแครอทหรือมันส้ม เป็นสูตรที่ทำง่าย และสูตรนี้แป้งสามารถทำกินทำขายได้จริงค่ะ ต่อไปเราก็จะมาบอกวิธีการเก็บรักษานะคะ ถ้าใครที่ทำแล้วทานไม่หมด ให้เก็บแป้งไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา จะสามารถเก็บไว้ได้นาน 1-2 เดือน
แต่ถ้าเก็บไว้ในช่องฟิตจะสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปี โดยที่สีไม่เปลี่ยนค่ะ
เวลาจะนำออกมาทาน ก็ให้นำแป้งออกมาพักไว้ให้คลายตัว จากนั้นก็นำมาปั้น แล้วค่อยนำไปทอดค่ะ แต่ถ้าใครจะทำทานเร็ว แนะนำให้แช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ